วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนะคะ มีอะไรบ้าง
เธอแหละเป็นคนบอก
อันดับแรกก็คือมีที่ตีก่อนยก มีที่ตีก่อนที่คน ที่ถ้วยตวง ถัง1ใบ ไข่ กี่ฟอง
ไก่15 ฟอง
ไข่15ฟองสำหรับแป้ง2โล
น้ำซุป
แป้งอันนี้แป้ง2โลนะคะ
น้ำซุป
อันนี้น้ำซุปนะคะ
ดารุชิ 1,000 มิลลิลิตร
1,000 มิลลิลิตร ขั้นตอนการผสมนะคะ เทแป้ง แป้งอันนี้2โลนะคะ แป้ง2โล นะคะ แล้วก็ตีไข่15ใบ
หยุดไว้ก่อนก็ได้
นี่กำลังตีไข่15ใบนะคะ อันนี้ก็เท แล้วก็เทนมนะคะสำหรับแป้ง2โลใช้นมทั้งหมด
250 มิลลิลิตร
250มิลลิลิตรนะคะ2ถ้วยตวงปะ
มันเป็น2ถ้วยตวงเนี่ย
250 250มิลนะคะ2ถ้วยตวงนะคะ
โฟมดรสจืดอ่ะ
นม โฟโมรสจืดนะคะ ต้องเป็นรสจืด เร็วๆเหอะ คนก็มอง
แล้วก็เติมน้ำสะอาด น้ำสะอาด เติมลงไปที่น้ำซุป ให้ครบ 2,000
นี่1,800อันนี้เติมน้ำสะอาดนะคะ ที่ 5,000 มิลลิลิตร เติมน้ำซุปที่ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ พอเสร็จแล้วก็คนค่ะ
ตีแป้ง
ตีแป้งให้เข้ากัน ค่ะ แป้งเริ่มเนียนแล้วนะคะ หยุดก่อนหยุดคนก่อน ให้ดูเนื้อแป้ง ค่ะ โอเค